รักแท้แพ้ใกล้ชิด แต่แท้จริงแล้วมันเกิดจากความสัมพันธ์ระหว่างของคุณนะคะกับสามีมันมีรอยรั่ว มันมีรอยร้าว มันมีความไม่อบอุ่น ความไม่สบายใจ ความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นก่อนภายในบ้าน ก่อนที่มือที่สามจะเข้ามา นั่นแปลว่าอะไร มือที่สามเป็นเพียงแค่ปลายทางที่เข้ามา เพราะไอ้ช่องว่างที่มันรอยโหว่รอยร้าวมันเปิดไว้ เขาก็เลยเข้ามาได้ง่าย เหมือนกับบ้านที่ไม่มีกุญแจคล้องนะคะ คนข้างนอกก็เปิดเข้ามาได้ง่าย ฉะนั้นนะคะ การที่วันนี้ค่ะ คุณไปทะเลาะกับสามีของคุณไม่ได้ช่วย การที่ไปยุ่งกับมือที่สามยิ่งเป็นทางทำให้ตัวคุณกลายไปเป็นอาวุธของมือที่สามสิ่งที่จะแก้ไขปัญหานี้ที่ต้นเหตุคืออะไรคะอุดรอยรั่วภายในบ้านค่ะ แก้พฤติกรรมตัวคุณค่ะ ตัวคุณมีพฤติกรรมที่ผลักดันอยากให้ผู้ชายอยากนอกกายและนอกใจตัวคุณ เพราะตัวคุณไม่ได้เป็นทีมอันหนึ่งอันเดียวกับสามีของคุณ ตัวคุณมีสิ่งที่ไม่สามารถที่จะช่วย support ทางใจ และทางการงานของสามีได้ มันเลยทำให้สามีไปสานสัมพันธ์กับคนข้างนอกได้ง่ายและยิ่งถ้าเกิดเป็นคนในที่ทำงานกันแล้วเนี่ย มันจะมีในเรื่องของที่ว่ามือที่สามเนี่ยสามารถเข้ามาช่วยในเรื่องของการงานได้ด้วย ฉะนั้นวันนี้คุณต้องมาดูอะค่ะว่าคุณบกพร่องตรงไหน คุณมีปัญหาในเรื่องอะไร รักแท้แพ้ใกล้ชิด แต่แท้จริงแล้วมันเกิดจากความสัมพันธ์ระหว่างของคุณนะคะกับสามีมันมีรอยรั่ว